วันนี้นัดลูกค้าไว้ อ้าว ลูกค้ามาพอดี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณลูกค้าคะ
อ่าพี่พี่ชื่ออะไรนะครับ
พี่ชื่อพี่ดาวค่ะ วันนี้พอดีเลย วันนี้กำลังเตรียมโปรโมชั่นแคป Highlander แอล ดี เอ ไว้ให้ลูกค้าพอดีเลยค่ะ ที่เราคุยกันไว้รับรถ สิบเก้า บาท ที่ลูกค้ามีข้อสงสัยว่ารับรถ สิบเก้า บาทจริงหรือไม่นะคะ วันนี้มีคำตอบค่ะ ลูกค้ารับรถ สิบเก้า บาทจริงนะคะ ก็คือ หนึ่ง ลูกค้าเตรียมแค่บัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านนะคะ เอกสารในเอกสารในเรื่องของที่มาของรายได้ อย่างเช่นเกษตรกรนะคะ มีสำเนาที่ทำกินค่ะ สำเนาโฉนดนสสามอะไรได้หมดเลย หรือพนักงานบริษัทได้หมดเช่นเดียวกันค่ะ statement นะคะ ย้อนหลัง หก เดือนนะคะ แล้วก็ขอผู้ค้ำหนึ่งคนค่ะ แล้วหลังจากนั้นรอเอกสารในการเซ็นสัญญาเมื่อไหร่ที่สัญญาผ่าน รับรถไปเลยค่ะ สิบเก้า บาท
ก็คือเป็นตัวนี้เลยใช่ไหมครับพี่ดาว
ใช่ค่ะ
อ๋ออันนี้เป็นเขาเรียกว่ารุ่นอะไรนะครับ
แคป Highlander แอล ดี เอ ค่ะ จะเป็นรุ่น แอล ดี เอ ค่ะ เป็นตัวสูงค่ะ
ผ่อนผ่อนทั้งหมดกี่งวดนะครับ
แปดสิบสี่ งวดค่ะ งวดละ หนึ่งหมื่นแปดร้อยแปดสิบเจ็ด บาทเท่านั้นค่ะ
โอเคครับผมครับขอบคุณมากๆนะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ